ทำบุญไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ และกราบขอพรหลวงพ่อเอม พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งเมืองระยอง ชมความงามของอุโบสถหลังเก่า เจดีย์โบราณ และหอไตรกลางน้ำ สักการะพระพุทธธรรมจักร พระพุทธรูปปางปฐมเทศนา องค์ที่ 107 ของประเทศไทย วัดบ้านเก่าตั้งอยู่เลขที่ 69/1 ถนนบ้านเก่าหนองตะแบก หมู่ที่ 2 ตำบลตาขัน อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย วัดบ้านเก่าเป็นวัดเก่าแก่มากวัดหนึ่งในจังหวัดระยอง มีประวัติความเป็นมายาวนาน ตั้งแต่ครั้งสมัยพระยาวชิรปราการ หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในการเดินทัพมาทางภาคตะวันออก และยังปรากฏอยู่ในนิราศเมืองแกลงของสุนทรภู่ถึงการเดินทางผ่านวัดบ้านเก่า โดยวัดบ้านเก่ามีการเล่าประวัติสืบต่อกันมาว่า สร้างขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี และอาณาจักรขอมยังเรืองอำนาจอยู่ ครั้นเมื่อถูกรุกราน ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณวัดก็อพยพย้ายถิ่นทิ้งให้วัดกลายเป็นวัดร้าง และเมื่อขอมเสื่อมอำนาจลง จึงได้มีพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่ง นามว่าหลวงพ่อครุฑได้เข้ามาทำการบูรณะวัด ซึ่งในประวัติมีการเรียกชื่อวัดแห่งนี้ว่า วัดน้ำวงเวียนตะเคียนเจ็ดต้น ต่อมามีการสร้างวัดขึ้นอีกหนึ่งวัดอยู่ติดกันคือวัดทองทาราม และเมื่อถึงยุคสมัยปกครองของหลวงพ่อโต จึงได้มีการรวมทั้งสองวัดเข้าด้วยกัน และได้ตั้งชื่อใหม่ว่า วัดบ้านเก่ามาจนถึงปัจจุบัน วัดบ้านเก่ามีเจ้าอาวาสปกครองวัดตามลำดับคือ ลำดับที่ 1 หลวงพ่อครุฑ ลำดับที่ 2 หลวงพ่อโมก ลำดับที่ 3 หลวงพ่อตวน ลำดับที่ 4 หลวงพ่อโต ลำดับที่ 5 หลวงพ่อกลิ่น ลำดับที่ 6 หลวงพ่อแดง ลำดับที่ 7 หลวงพ่อตั้ง ลำดับที่ 8 หลวงพ่อทอง ลำดับที่ 9 หลวงพ่อจี๊ด ลำดับที่ 10 หลวงพ่อจัด ลำดับที่ 11 หลวงพ่อพุธ ลำดับที่ 12 พระครูสุจิตวิชากร หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันดีคือ หลวงพ่อเอม เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านและลูกศิษย์ลูกหาทั่วทุกสารทิศ ท่านได้สร้างคุณงามความดีไว้ให้แก่วัดบ้านเก่าอย่างมากมายมหาศาล ชาวบ้านได้ร่วมกันสร้างรูปหล่อหลวงพ่อเอม ประดิษฐานอยู่ในวิหารหลวงพ่อเอม ให้ประชาชนทั่วไปได้กราบสักการะ หลวงพ่อเอมได้มรณภาพลงด้วยโรคชราในปีพุทธศักราช 2499 สิริรวมอายุได้ 81 ปี ลำดับที่ 13 หลวงพ่อแจ้ง ลำดับที่ 14 พระครูจันทโชติคุณ หลวงพ่อเชิญ ลำดับที่ 15 พระครูพิมลกิจจานุยุต ลำดับที่ 16 พระครูสกลธรรมนาถ และปัจจุบันมีพระใบดีกาธานีจันทิโก ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่า วัดบ้านเก่ามีการจัดงานบุญประเพณีปิดทองเป็นประจำทุกปี ในช่วงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อครุฑเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดบ้านเก่า สืบทอดกันมายาวนาน สิ่งที่ยังปรากฏอยู่ให้เห็นในปัจจุบันคือ อุโบสถหลังเก่า แต่เมื่อเวลาผ่านพ้นมายาวนาน เกิดการชำรุดทรุดโทรม จึงได้ทำการสร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้น ในยุคสมัยของหลวงพ่อเชิญ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช 2515 เจดีย์โบราณ องค์เจดีย์ก่ออิฐถือปูน ทรงเหลี่ยม ย่อมุมไม้ 12 ฐานเจดีย์เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ 3 วาครึ่ง สูงประมาณ 8 วา รูปทรงโปร่ง เรียวแหลมชะลูดขึ้นไป และหอไตรกลางน้ำที่มองเห็นเด่นชัดเมื่อเข้ามาถึงวัดบ้านเก่า ปัจจุบันทั้งอุโบสถหลังเก่า เจดีย์โบราณ และหอไตรกลางน้ำ ได้รับการบูรณะให้คงรูปลักษณ์ที่สมบูรณ์ เพื่ออนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานและศรัทธาสาธุชนทั่วทุกสารทิศ ได้ชื่นชมความงดงาม เป็นมรดกไว้ให้อนุชนรุ่นต่อไป บรรยากาศภายในวัดบ้านเก่าร่มรื่น อยู่ติดริมแม่น้ำระยอง เต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ ศาสนสถานต่างๆ เป็นระเบียบเรียบร้อย ควรค่าแก่การท่องเที่ยวทำบุญ เพื่อทำนุบำรุงวัดบ้านเก่า และพระพุทธศาสนา ให้ดำรงอยู่คู่จังหวัดระยองไปตราบนานเท่านาน